นภา คุณยังรักผมอยู่หรือเปล่า
ดีใจจังนะที่คุณยังเก็บรูปนี้เอาไว้
เห็นนภาอยู่กับพีทอย่างนี้แล้วนึกถึงตอนเล่นละครด้วยกันจังเลยเนอะ
ตามสบายนะคะ เบานะ
เพราะไออุ่นจากดวงใจคุณ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์
เมื่อใดหัวใจ กระวนกระวายสับสน
เราคิดว่า เราไม่ควรมาพบกันแบบนี้อีก
หวั่นไหวเพราะใครบางคน โดยไม่มีสา
คุณไม่เห็นจะต้องมาถามผมเลย
เลิกเล่นหยุดเดี๋ยวนี้
ปล่อยมันเป็นไป
กลับไม่นึกถึงความรู้สึกของดาวเลย
แต่เพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปลี่ยนโลกทันใด
ผู้ชาย ไว้ใจไม่ได้สักคน
มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่ง
คุณเอาอะไรมาตัดสิน ว่ายังไงคือชู้
ใหญ
และแบบไหนถึงไม่ใช่ชู้
่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้ วัน เป็นนาทีที่สำคัญ